สวัสดีทุกคน มาค่ะ มาปีนเก็บลำไย อย่า มาเอาต้นที่พี่ยังเก็บไม่หมด โอ้ย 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 จะตกบันได อึ๊บ คึบ นี่ ปีนมาเมื่อกี้ อึ๊บ ยังไม่หมด เดี๋ยวปีนมาอีก อึ๊บ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาปีนตรงนี้กัน คลิปวิดีโอตัดต่อ อึ๊บ ไปต่อจ้ะ ไปต่อ อึ๊บ ไหนอะ ป้ออยู่ไหนอะ นั่งอยู่ลุ่มนี่ ยังอยู่ลุ่มนี่ อยู่ไหนวะ ได้ยินแต่เสียง เอา นี่มันต้นเตี้ยๆ นี่นี่ ได้กะ นี่นี่ เอากระไดมา นี่ ดูท่านพ่อ คัดใส่ไต เดี๋ยวก่อน ไปเอาบันไดก่อน ชมความสวยงามของดอกหญ้า ก่อนที่จะไปเอาบันไดให้คุณพ่อ วิว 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 มีผึ้งด้วย ว้าว อาชีพ ดูอย่าขึ้น จ้า ไปถ่ายรูปเป็นไอ้คลิปวิดีโอกดเลย
แหละ กดมัน อันไล่ทับสองอันแล้วรอน
เวลาถ่ายอย่างนั้นกดติเป็นฟันหนูหั่นกะ
กะนั่นกะ
เป็นรูปฟันหนูยัง
ฟันหนูบ่เป็นนวล
รูปเป็นขีดๆ อะ
เออ ขีดๆ สองอันน่ะ
เออ ขีดๆ นั่นน่ะ อัดอยู่ บ่เข้าใจ <laughs> พี่ป้อบ่เข้าใจวัยรุ่นน่ะ ก็ตัวกลางเป็นรูปวิดีโอเหมือนเดิมอะ